แปดลบสองเท่ากับ หนึ่งสอง เหลือหก
เขียนเลยค่ะ
เจ็ดลบสี่เท่ากับ เหลือสาม หกลบห้าเท่ากับ เหลือหนึ่ง เจ็ดลบห้าเท่ากับ เหลือสอง ห้าลบสองเท่ากับ หนึ่งสองเหลือสาม ห้าลบสามเท่ากับ เหลือสอง เก้าลบห้าเท่ากับ เหลือสี่เหลือสี่ สองลบหนึ่งเท่ากับ เหลือหนึ่ง สี่ลบสี่เท่ากับ เหลือศูนย์ เจ็ดลบเจ็ดลบหนึ่งเท่ากับ เหลือเก้า
อืมเอาใหม่ค่ะเหลืออะไรนะ
เหลือหก ห้า ห้าลบสามเท่ากับ เหลือสอง สามลบศูนย์เท่ากับเหลือสาม หกลบหกลบสองเท่ากับ เหลือสี่ หกลบสี่เท่ากับ เหลือสอง สามลบสามเท่ากับ เหลือศูนย์ แปดลบหนึ่งเท่ากับ เหลือเจ็ด ขอบคุณค่ะ